เจ็ดปั๊บเดินลงไปได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ของจังหวัดสิงห์บุรีนะ เขาก็เรียกกันว่าสะพานบางระจันนะครับ จุดนี้น้ำท่วมครับ นี่คือทางเข้าชุมชนบางแคในนะครับ นี่ครับ น้ำท่วมมาแล้วต้องไปเรืออย่างเดียวครับ ทีแรกยังไม่ข้ามถนนตอนนี้ข้ามถนนแล้วนะครับ ก็ต้องใช้เรือกันอย่างเดียวครับ นี่ครับพี่เจกระว่าวอยู่นี่ครับ เจกระว่าวครับเจว่าวไลฟ์สด ผมถ่ายเป็นวิดีโอครับ ตอนนี้นั่งเรือกันมาครับ ตรงนี้คือเขตบางแคครับ บางแค นี่สะพานเรียกว่าสะพานบางระจันนะครับ ก็ต้องใช้เรือกันแล้วครับ ตอนนี้ครับน้ำขึ้นเยอะมากๆครับ พี่เจก็ว่าวระวังอันนู้นด้วยนะ เดี๋ยวหล่นใส่หัว วันนั้นเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ อุบัติเหตุใช่ไหม รถปิกอัพชนราวสะพานครับ ตกลงมาตรงนี้เลย แต่ไม่ตายนะไม่ตาย
ก็ไม่ส่ง
ก็มีทหารมาช่วยกัน ตรงนี้ถ้าไม่มีกระสอบทรายก็น้ำจะเข้าไปในเขตตัวเมืองสิงห์บุรีได้นะครับ ตรงนี้ก็ทางไปโรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีนะครับ มีอนุบาล1อนุบาล2อันนี้เป็นอนุบาล1
เรือตะจิตคันไหนครับเนี่ยลำไหนเรือตะจิตอะครับเรือตะจิตอะไม่แน่ใจ
เขาก็มีประชาชนรอขึ้นเรือกันอยู่ครับ นี่ ตรงนู้นก็คือทางเดินไปบางแคครับ บางแคเรียกบางแคใน ถ้าบางแคนอกก็จะอยู่ริมนู้นนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา
คิดว่าไล่แถวนู้นบางแคไอ้บางกระบือไง
ไม่ได้ไลฟ์เป็นถ่ายวิดีโอ พอไลฟ์แล้วมันดูไม่ดีครับ ยิ่งขับมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วไม่ต้องดูเลยอะวิดีโอดีกว่า เอาไปลง YouTube อีกทีนึงต้นฉบับจะคมชัด ฝั่งนู้นเป็นลุงเป็นวัดสังฆราชาวาส
เดี๋ยวยังน้ำยังไม่เข้า
เขากระสอบทรายกั้นกันอยู่
มันมีจุดนี้แหละ
ยังไม่เข้าใช่ไหม
ใช่
ยังไม่เข้าครับ แต่ว่าปีไหนที่ว่าเรียบร้อยเลย
54
54เขากั้นกระสอบทรายแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่มันตอนนั้นยังไม่มีเขื่อนขึ้นอีกแล้ว
นี่มันก็ไม่มีเขื่อนฝั่งนู้น
เขื่อน
ฝั่งนู้นมีเขื่อนเหรอ
นี่ในวัดป่านี่
อ๋
นั้นก็ไม่รอดนะ
อ
นั้นไม่รอดนะ
ไม่ใช่ปีนั้นน่ะ
ปีนั้นเนี่ยจะไม่มีมั้ง
ยังไม่มี แต่อันเนี้ยถ้าขึ้นอีกพักหนึ่งก็เข้าใช่ไหม เขามีเขื่อนแล้วไงยาวไปนู่นนะครับ
เพราะมีจุดนี้จุดเดียว
ถ้าปีก่อนคือป่าเนี้ยฝั่งนู้นน่ะเข้าหมดแล้ว ไปถึงเทศบาล2นะครับ เข้าไปแล้วนี่เขามีเขื่อนไงแต่ไปทางวัดศรีสาครวัดพ่อฉาบอ่ะ ยังไม่มีเขื่อน ก็ลุ้นกันอยู่ตอนนี้ลุ้นกันอยู่ครับ นี่คือสะพานบางระจันครับ
โอ้แตกแล้ว เอาอันนี้โต๊ะนั่ง
โฟมแตก ก็มีร้านค้าร้านขายเยอะครับ ปกติก็จะมีแม่ค้าแม่ขายมาขายใต้สะพานกันอยู่แล้วตรงนี้ฮะ ถ้าน้ำท่วมเมื่อไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นที่คลึกครื้น
ใช่
ตรงนี้บางแคมันคลึกครื้นครับ สนใจจะลงน้ำไปถ่ายเขตบางแคไหมฮะ
ลุยเลย
จ้างเรือไปถ้าถ่ายบ้านพี่เปีย <laughs> บ้านพี่เปียนะครับคนรู้จักกันนะครับสนิทกันนะครับตอนนี้ชั้นหนึ่ง เรียบร้อยไปแล้วครับ ชั้นหนึ่งเรียบร้อยไปแล้ว เรือกำลังเทียบท่าครับ ก็เป็นรายได้ทางหนึ่ง พี่เบาเขากำลังจะย้ายบ้านน่าจะมาอยู่แถวนี้เวลาน้ำท่วมไม่ได้ขับเรือมีรายได้พิเศษ ไม่สนใจนะฮะ
เปียอยู่
แล้วมีรายได้พิเศษนะครับ ไปขับเรือนะครับ รายได้ดีกว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกนะ
ไปกลับคนละ40
อันนี้เขาไปไหนไปทางนู้น
เข้าบ้าน
ไปเข้าทางนู้น เอาเขาขับอ้อมมานู่น
ไม่รู้มันระยะทางไปไหนได้มั้ง ผมต้องบางแคแหละ
ไปทางนู้นต้องไปนี้เดี๋ยวมันกระเพื่อมเขาเคยไปทางนี้กันไปนู้นแหละ
เขาส่วนมากจะไปตรงนี้
ไปอ้อมนู้นเลย
ตรงนี้เรือพายไปได้อันนี้ใช้เครื่อง
แล้วเครื่องเขาก็น้ำมันสะเทือนไง สะเทือน เนี่ยดูเห็นว่าวันก่อนมีอุบัติเหตุนะครับปิกอัพแหกตรงนี้ออกมาเนี่ยร่วงมานี่นะใช่ปะ
วิ่ง ดูสะพาน
จะไม่ตาย
ใช้เรือ
ก็เราชาวบ้านลำบากครับเข้าบ้านบางแคทีก็ต้องนั่งเรือออกนั่งเรือเข้าครับ ก็มีค่าใช้จ่าย ก็ถ้าเรือเครื่องก็ไปทางนี้เรือเครื่องไปนี้เรือพายเข้านี้ได้เขากลัวสะเทือนมั้ง เนี่ยครับ ตอนนี้มันเดินไม่ได้แล้วเนี่ยเข้าไปเขตบางแคใน อันนี้ก็เป็นโรงแรมชัยแสงสิงห์บุรีพาเลท โรงแรมชัยแสงสิงห์บุรีพาเลท หรือชัยแสงพาเลทอะครับ ชื่อเก่าสิงห์บุรีพาเลท นี่คือใต้สะพาน ผู้คนมากมาย ก็กำลังมีการข้ามเรือกัน เนี่ยตรงนี้ไปก็เป็นเข้าบางแคในครับ เข้าเขตบางแคในนู่นเรือพายก็ข้ามมาได้ อันนี้คือกระสอบทรายทหารมาช่วยกันนะครับ ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ น้ำก็จะไปแบบเข้าตัวเมืองไปได้ กระสอบทรายเพียบเลย ไปแล้วครับโน่น อันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องใช้พายใช้จุงเอา
น้ำแค่เอว
ใช้จุงเอา
ได้เนี่ย
นี่เป็นเรือของสันนิบาตเทศบาลภาคกลางครับ เนี่ยคือชุมชนบางแค ลุยน้ำกันไปแล้ว ก็ บางคนก็อยู่ในนี้ครับต้นลำบากต้องรอเรือเข้าไปครับ รอเรือแล้วเข้าบ้านทีก็ต้อง รอเรือจ้างนะครับ นี่คือทางเข้าชุมชนบางแคในนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีครับ ก็ขอปิดคลิปวิดีโอแค่นี้ครับ